นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ ที่ย้ายกระถางวันนี้ บอนกระดาษยักษ์เขียว ต้นใหญ่โตแล้วก็เลย แยกซะเลย อีกต้นหนึ่งยกไม่ไหวค่ะ ต้น ต้นใหญ่อยู่แดด เสี่ยงเสี่ยง ลองดู แต่ต้นนี้น่า น่าจะรอด ยกมาในร่มได้กระถางเล็ก อันนี้บอนนา กล้วยด่างอยู่มุมนี้รอด สวยงาม อันนี้ต้นเผือกค่ะ นี่ใบเผือก เอาหัวมาเสียบไว้ก็สวยดี สวยมาก สวยมาก อันนี้ต้นทูนเล็ก คูน ต้นคูน ต้นทูน ต้นออดิบ ออดิบแต่ไม่ด่าง อันนี้ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ ร่มรำไร อันนี้น้องแบ็กเมจิกได้แดดเต็มๆค่ะ แดดบ่าย ใบดำ นี่ไหล ไหลกำลังมาเพียบ ลองล่อลากดู สองต้น เมื่อวานก็ได้ผัก มาเยอะเลย เดี๋ยวค่อยลงกระถาง อันนี้น้อง ออมชมพูค่ะ ย้ายกระถางใหญ่ขึ้น อันนี้ อะไรเอ่ย พรมญี่ปุ่นได้มาแล้วก็ เปเปอร์หยก นี้วาสนาเก้าชั้น อันนี้เทียนมหาลาภ บันไดเศรษฐีเห็นสวยดี พวกนี้กระถางเล็กๆนี่สามกระถางร้อยค่ะ แล้วก็มี เกาะกวัก ใบเงิน มี เอ่อไผ่ฟิลิปปินส์ ค่ะ นี่ตรงมุมนี้น้องแนนซี่ น้องแนนซี่ก็โตเร็วค่ะ แบ็กเมจิกเล็กก็โต อันนี้ฟาโร ฟาโรยังไม่กล้าเปิดเท่าไหร่ เดี๋ยวมี หมาน้อยมีอะไรมาวิ่งทับ เดี๋ยวจะ หักซะก่อน ได้มันเบอรี่ มันเบอรี่มาสามต้น เดี๋ยวค่อยลงดิน อันนี้เป็น อ๋อ เลมอนลาม ท่าทางจะรอดอยู่ รอเวลานิดนึง อันนี้มะเขือเทศก็ออกลูกค่ะ ต้นหน้าบ้านก็ออกลูกดกละ นี่ค่ะ บอนกระดาษยักษ์ต้นนี้ จะรอดไหมแดดจัดๆเลยเพิ่งย้ายกระถาง โอเค เดี๋ยวมาอัพกันอาทิตย์หน้า น่าจะสดชื่นค่ะ เมื่อวันก่อนก็ใบไหม้ไปตัดทิ้งไปแล้ว อันนี้น่าจะ น่าจะได้อยู่ โอเค คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวว่างๆมาอัปเดตกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ